สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บังคับสารภาพหรือไม่ อาจารย์นิติศาสตร์ มช.วิเคราะห์จดหมายอานนท์ สมชายวิเคราะห์จดหมายอานนท์ ชวนนักเรียนกฎหมายขบคิด สถานการณ์เลวร้ายในห้องขัง คือการบังคับสารภาพหรือไม่ แฟนเพจชื่อ ศูนย์วิจัย มหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง ได้โพสต์ข้อเขียน รองศาสตราจารย์สมชาย ปรีชาศิลปกุล อาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยระบุว่า จดหมายจากอานนท์นำพา บอกอะไรแก่นักเรียนกฎหมายได้บ้าง นักเรียนกฎหมายคงคุ้นเคยว่าการสารภาพที่มาจากการบังคับ Forced Confession เป็นสิ่งที่มิอาจรับฟังได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นผลมาจากการใช้กำลังทำร้าย หรือข่มขู่ หรือวิธีการอื่นใดที่มีลักษณะคล้ายกัน เนื่องจากการสารภาพจะไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเจตจำนงของบุคคลนั้นๆอย่างแท้จริง ธงชัยวินิจจะกุลเคยตั้งคำถามว่ากรณีการไม่ให้ประกันตัว แล้วทำให้ผู้ต้องหาต้องตกอยู่ภายใต้สถานการณ์อันเลวร้ายในห้องขัง แม้จะไม่ใช่ด้วยการใช้กำลังทางกายภาพต่อผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกต้องขัง จะถือเป็นการบังคับให้สารภาพชนิดหนึ่งได้หรือไม่ ข้อเท็จจริงในคดี หนึ่งร้อยสิบสอง หลายคดี ก็คือว่าผู้ต้องหาที่อยู่ในเรือนจำตัดสินใจรับสารภาพเพื่อให้การดำเนินคดีจบลงโดยเร็ว และอาจนำไปสู่การขออภัยโทษ เพื่อให้พ้นจากการคุมขังให้เร็วขึ้น นักเรียนกฎหมายที่ไม่มืดบอดต่อความเป็นจริงของสังคมไทย อาจต้องช่วยกันขบคิดเรื่องนี้อย่างจริงจัง ไม่ว่าสถานการณ์เฉพาะหน้านี้จะยุติลงในรูปลักษณ์เช่นใดก็ตาม สมชายปรีชาศิลปกุล สำหรับจดหมายจากอานนท์นำพา ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน ซึ่งขณะนี้ถูกคุมขังด้วยข้อหาอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ความว่าการขังเพื่อบังคับ เพื่อให้จำยอมต่อมโนสำนึกผิดชอบชั่วดี ใช้การจำขังขึงพืชจำเลยในการนามกฎหมาย เพื่อให้การต่อสู้เพื่อความถูกต้องถูกทำลาย อันเป็นผลให้สังคมแช่แข็งตัวเองไว้ ในความมืดมิดและความกลัว ไม่กล้าที่จะพูดความจริงกันอย่างตรงไปตรงมา เพื่อหาทางออกให้สังคม ทุกอย่างถูกทำไปในนามของกฎหมาย จำเลยในนามของคนเรียนกฎหมาย ไม่อาจยอมรับความอัปยศนี้ได้อีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ